สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่เอ๋จะมาลองวิธีไล่มอดในข้าวสารกันค่ะ อันนี้นะคะเวลาเราสต็อกข้าวเนาะไประยะหนึ่งมอดขึ้นเต็มเลยซื้อมาถุงละห้าโลสอง สองถุงนะคะ ในข้าวสารนะคะจะมี อาจจะมีไข่มอดอยู่เนาะตอนแรกๆเราไม่เห็นว่ามันมีตัว ที่แรกที่เราจะใช้นะคะก็คือแบบบ้านๆเลยวิธี ตักช้อนสแตนเลสนะคะลงไป ใส่ลงไปในนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะคะสัก ประมาณ ทิ้งไว้สักประมาณนะคะสิบนาทีแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อค่ะว่ามันจะมีมอดแบบว่าเยอะกว่าเดิมไหมหรือว่า มันจะเท่าๆเดิมแล้วจะไล่มอดได้จริงไหมเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ ส่วนวิธีใช้ช้อนสแตนเลสนะคะ ก็มี เนี่ยค่ะตามขอบขอบ ก็จะออกขึ้นมาเดินมากขึ้นนิดหน่อย แต่มันก็ไม่ไปไหนอ่ะเนี่ยมันก็ยังมีตัวข้างในเยอะแยะเลย ออกมาเดินนิดหน่อยแล้วก็ ยังไม่หมด ซึ่งวิธีใช้ ช้อนนะคะสแตนเลสตักไป มันก็ไม่ได้ผลเหมือนกันมีขึ้นมานิดหน่อยเองจ้า แสดงว่า แต่แต่ ไม่ได้ผลนะคะ และวิธีที่สองนะคะที่เราจะใช้นะคะก็จะมีพริกแห้งนะคะแล้วก็ใบมะกรูดค่ะในนี้แยกออกมานะคะก็จะเยอะเลย เราก็จะปัก ใส่ ใบมะกรูดนะคะลงไป เอาทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวอีกสิบนาทีเหมือนกันค่ะเราก็จะมาดูกัน พริกแห้งนะคะกับใบมะกรูดนะ ก็ไม่ได้มีแบบว่า ขึ้นมาเลย มีออกมาเดินนิดหน่อยแล้วก็ หล่นมาบ้างนะคะนี่แต่ตัวอะไรก็ยังมี คือไล่ไม่หมดนั่นเองนะคะ แสดงว่าวิธีนี้นะคะก็ ยังไม่ได้ผลค่ะ มีขึ้นมาเล็กน้อยออกมาเดินนิดหน่อยแค่นั้นเอง วิธีที่สามนะคะที่แม่เอ๋จะใช้ก็คือการใช้น้ำส้มสายชูค่ะ ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ หาภาชนะนะคะ ถ้วย ค่ะ แล้วก็วาง วางไว้ในถังนี่แหละ ตรงกลาง ตรงไหนก็ได้นะคะ แล้วอีกสักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันใหม่นะว่าผลจะเป็นยังไงค่ะ ค่ะ ทิ้งไว้สักครู่นะคะ ก็จะเห็นว่ามอดออกมาค่อนข้างเยอะเลย นะคะ ไต่ตามข้างถังฝาถัง ก็ระวังที่ว่า จะไปตามพื้นตามอะไรนะคะ ก็อันนี้ก็คือเก็บ ไม่ใช้วิธีแบบเอาตัวแช่น้ำแค่นี้มันก็ตายแล้วนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นวิธีที่สามารถที่จะไล่มอดนะคะ แต่ก็อาจจะไม่หมดเหมือนกันนะ อาจจะต้องใช้เวลา ถ้าเกิดเอาไว้ข้ามคืนก็น่าจะไล่ได้เยอะพอสมควรเลยค่ะ ยังไงแล้วก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ ก็มีสามวิธี แต่แม่เอ๋ว่าของน้ำส้มสายชูเนี่ย ก็คือมอดเขาจะออกมาหมด แต่อันนี้นะคะต้องให้มีวิธีการเลือกอันนี้หน่อยนะ นี่ นี่ นี่เขี่ยออกมาเห็นเลยนะคะว่าเม็ดที่เป็นแบบเหมือนเม็ดแป้งอันเนี้ยออกมาเนี่ยมันจะมีไข่แล้วก็มีตัวอยู่ ไม่งั้นนะคะ ไอ้นี้มันก็จะแบบแตกออกเป็นตัวออกมาอีกนะคะ เราก็ต้องทำการแยกอีกทีหนึ่งนะ ไม่งั้นมอดก็จะกลับมาเหมือนเดิมค่ะ แล้วแม่เอ๋มีวิธีนะที่วิธีหนึ่งนะที่จะสามารถกำจัดมอดออกได้หมดเลยนะคะ ก็คือนำไปตากแดดเนาะ เพราะว่าตากแดดแดดบ้านเราเนี่ยมันร้อนมาก เวลามอดโดนแดดนะคะ ก็จะตายทันทีเลย แล้วก็เรานะคะก็ต้องมาไอ้นี่นะ ใช้วิธีฝัดข้าวนะคะ แล้วก็แยกตัวมอดออกอีกทีนะ เพราะว่ามันจะรวมอยู่ในข้าวหมดเลยเงี้ยค่ะ ก็มีสี่วิธีนะคะให้เลือก แต่แม่เอ๋ไม่ถนัดใช้วิธีตากแดดเนาะ เพราะว่าอยู่แฟลตอยู่คอนโด แล้วก็จะไม่มีพื้นที่ในการตากนะคะ ก็ใช้วิธีไล่เอาค่อยๆไล่ออกนะคะ แล้วก็คอยกำจัดไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้นะ อย่างไรแล้วลองอนำวิธีนี้นะไปใช้ดูนะ วิธีนี้ดีที่สุด ใช้น้ำส้มสายชูนะคะ ยังไงแล้วนะคะ ก็ลองไปทำตามกันดู ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับแม่เอ๋จากช่อง Chompu Kitchen สวัสดีค่ะ